สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับจะ วิดีโอนี้นะครับจะมาอธิบายในเรื่องของการ ซื้อบิตคอยน์นะครับหลังจากที่เราได้ฝากนะครับเงินไทยเข้ามาในเว็บ Bx dot in dot th เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบแจ้งว่าเงินได้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาทำการ ซื้อบิตนะครับซื้อบิตคอยน์นะครับเปลี่ยนเงินไทยให้เป็น บิตคอยน์นะครับ นะครับเราจะมาที่นะครับ เมนู Trading นะครับเมนู Trading นะครับที่ Buy Order นะครับหรือบางคนนะครับไม่เข้าใจใช้เมนูภาษาไทยอยู่ มันก็จะเป็นในตรงตำแหน่งเดียวกันก็คือการซื้อขายนะครับ Order สั่งซื้อนะครับ จำนวนตามนี้นะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับผมจะใช้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ นะครับเมื่ออยู่ในหน้า Trading นะครับในช่อง Buy Order นะครับระบบก็แจ้งว่าโอเคนะเรามียอด balance นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับตามที่เราได้ฝากเข้ามานะครับก็จะมีการอันนี้ผมจะแนะนำในเรื่องของ เมนู Limit Order นะครับตาม ตามราคาที่เราต้องการจะตั้งนะครับว่าราคาต่อบิตนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดใครรีบร้อนนะครับอยากจะซื้อเลยนะครับอยากจะซื้อเลยระบบเขาก็บอกแล้วว่าถ้าซื้อเลยเนี่ยจะซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบห้า นะครับก็คือ ราคาเนี้ยนะครับสามารถจะซื้อได้เลย ตั้งซื้อได้เลยหรือเราพอใจตรงไหนนะครับเรามี สองหมื่นหนึ่งพัน อันนี้เขามีอยู่ เขาขายที่หนึ่ง เขามีอยู่ เก้าจุดห้า บิต หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับเราจะ ซื้อราคานี้เราสามารถที่จะกดนะครับราคานี้ขึ้นมาได้เลยเราสามารถจะซื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งจุดหก บิตคอยน์นะครับสามารถซื้อได้เลยคือราคาตลาด นะครับแต่ตรงนี้นะครับ ผมไม่เอาว่าเพราะราคามัน มันแพงเกินไปผมไม่ได้รีบร้อนจะซื้อขนาดนั้นนะครับ ผมก็สามารถที่จะ มาตั้งนะครับตั้งออเดอร์ราคาสั่งซื้อไว้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเรารีบนะครับเราจะซื้อที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหก บาทถ้าเกิดตั้งไว้สามร้อยหกบาทนะครับเราก็จะมาอยู่ในคิวแรกนะครับ อยู่ในคิวแรกเลยแต่ถ้าเราดูแล้วว่าราคานี้เราไม่พอใจดูว่าเรท ตามกราฟแล้วเนี่ย ราคามันน่าจะลงนะครับราคามันน่าจะลงเราสามารถซื้อได้ถูกเราก็สามารถตั้งเลยนะครับ หนึ่งหมื่น สามพัน สองร้อย เก้าสิบเก้า อ่าตั้งราคาเนี้ย ก็คือทั้งหมดเลยเราจะซื้อหมดเลยนะครับหรือแบ่งซื้อสามารถแบ่งซื้อได้นะครับว่าช่วงนี้อ่า หมื่นห้าเท่านี้ห้าพันเท่านี้อ่าแต่ผมซื้อหมดเลยราคานี้หนึ่งเก้าเก้าเราจะได้ หนึ่งจุดหกสอง หกบิตนะครับโอเค ราคานี้ผมพอใจนะครับ หรือใครไม่แน่ใจจะตั้งถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องไปรอคิวนะครับ โอเค Place order นะครับ ยืนยันออเดอร์นะครับ โอเค พอตั้งออเดอร์ปุ๊บเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นเราที่ราคาหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าเก้าอ่า นี่คือนะครับ จะเห็นไหมครับว่าเราอยู่ในคิวนี้นะครับ เราคิวที่สี่นะครับ เราเข้ามาอยู่ในคิวที่สี่นะครับ ยอดเงิน BTC หายไปไอเงินบาทหายไปแล้วนะครับ เรามาดูที่ Open Order นะเราจะเห็นแล้วว่านะครับ เราตั้งซื้อไว้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จากนี้เราก็รอนะครับ รอมีการซื้อขายตามคิวที่เราตั้งไว้ รายการนี้สามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อนะครับ ก็คือไม่พอใจครับ โอเค ยกเลิก เราก็กลับไปดูราคาใหม่ที่จะตั้งไว้ราคาไหนนะครับ อันนี้ก็ตามแต่เราเลยครับ พิจารณาเอาเองในแต่ละคนอยากซื้อราคาตลาดหรือว่าอยากจะซื้อได้ราคาถูกกว่าก็ไปตั้งรอนะครับ สามารถเลือกได้ว่าเราพอใจราคาไหน โอเคนะส่วนส่วนตัวผมเนี่ย ตอนนี้ไม่รีบร้อนนะครับ ในการจะซื้อบิต โอเค ผมต้องการซื้อไว้ทำกำไร ฉะนั้น ผมดูจากจุดนี้แล้วนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่อ่าหมื่นสองเก้าสี่ห้าโอเคนะครับ โอเค ผมต้องการซื้อไว้ถูกมาขายแพงทำกำไร โอเคนะครับ ผมจะตั้งอันนี้เอาไว้นะครับสำหรับผม คนอื่นคิดยังไงก็แล้วแต่ตัดสินใจนะครับ ตามพอใจเลย โอเคนะครับ นี่คือการซื้อบิตคอยน์นะครับ เปลี่ยนเงินไทยให้เป็นบิตนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ